โครงการศูนย์บริการร่วมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลบางเลน ประกอบไปด้วย อบต.บางเลน อบต.บางปลา อบต.บางไทรป่า อบต.ไผ่หูช้าง และอบต.ดอนตูม กลุ่มพื้นที่โซนนิ่งที่ 2 รหัส นท. 0502 ตามแผนป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนแห่งชาติ พุทธศักราช 2548 วัตถุประสงค์ 1. เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือสาธารณภัยที่เกิดขึ้น และการเฝ้าระวังเหตุ 24 ชั่วโมง 2. เพื่อเป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 3. เพื่อให้ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของส่วนรวมที่เป็นสาธารณะ วิธีดำเนินการได้แก่ 1. ประชุมร่วมกันอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง 2. บันทึกข้อตกลงร่วมกัน 3. ขอรับเงินอุดหนุนบริหารโครงการ หน่วยงานละ 50,000 บาท 4. ประชาสัมพันธ์ 5. ดำเนินการตามแผนต่างๆ ที่ได้กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด 6. ติดตามและประเมินผล ประโยชน์ที่ได้รับได้แก่ 1. เป็นการแบ่งเบาภาระและช่วยเหลือในการกำกับดูแลงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในเขตพื้นที่อำเภอบางเลน 2. มีเจ้าหน้าที่เตรียมความพร้อมในการเฝ้าระวังเหตุตลอด 24 ชั่วโมง 3. ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ปัญหาและอุปสรรคได้แก่ 1. งบประมาณในการบริหารโครงการมีจำกัด เนื่องจากระเบียบงานบริหารกำหนดค่าใช้จ่ายไว้ 40% 2. บุคลากรมีจำนวนจำกัด ข้อเสนอแนะ หากได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากส่วนกลาง ในเรื่องของงบประมาณ อุปกรณ์ รถยนต์ดับเพลิง ให้เพียงพอตามพื้นที่ทุกพื้นที่ ก็จะเกิดประโยชน์อย่างมากต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน การแก้ไขปัญหาด้านอุทกภัยในเขตเทศบาลที่ผ่านมา เกิดจากเทศบาลเป็นพื้นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำท่าจีนไหลผ่าน ทำให้ทั้งสองฝั่งเมื่อมีน้ำมากก็จะมีเหตุการณ์น้ำท่วมซ้ำซากตลอดมา ทำให้ระบบเศรษฐกิจ เช่น สถานที่ราชการ ตลาด บ้านเรือน ที่อยู่ริมแม่น้ำ ได้รับความเดือดร้อน เมื่อปีพุทธศักราช 2554 ที่มีน้ำท่วมใหญ่ เทศบาลได้เสนอขอโครงการพัฒนาพื้นที่ 1. มีการก่อสร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วม 2. ปรับปรุงพื้นที่เขตตลาดเก่าเทศบาล ก่อสร้างอาคารใหม่ และ 3. ในอนาคตอาจจะมีการสร้างสะพาน ถนน และท่อระบายน้ำ รวมงบประมาณทั้งสิ้น ระยะที่ 1 งบประมาณ 80 ล้านบาท บริเวณเขื่อนป้องกันตลิ่งรอบตลาด ระยะที่ 2 งบประมาณ 90 ล้านบาท บริเวณตลาดทั้งหมด พร้อมปรับภูมิทัศน์รอบตลาด ระยะที่ 3 งบประมาณ 72 ล้าน9แสนบาท บริเวณศาลเจ้าแม่คลองทอง
อ่ะเดี๋ยวเราจะมีการโหวตนะคะอ่ะยืน เดี๋ยวขออนุญาตนะคะพอดีทางทีมกู้ชีพมีภารกิจต่อก็จะขอกลับก่อนก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน